สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้ครับและรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับเรื่องราวตอนนี้ฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ไลน์ แอปพลิเคชันนะครับเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ใช้เป็นประจำโดยเฉพาะคนที่ใช้เรื่องการทำงานครับ ตามที่รู้กันฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ ไลน์ แอปพลิเคชันเขาจะมีเจ้า keep memo ตัวนี้ครับผมเอามาให้เราใช้งานในการฝากรูปฝากข้อความหรือว่าเก็บลิงก์ต่างๆไว้ใน memo ตรงนี้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องไปฝากเพื่อนไว้หรือไม่ต้องไปทำอะไรส่งนู่นส่งนี่ฝากแฟนให้มันยุ่งยากครับคุณผู้ชมเราเก็บไว้ใน keep memo เลยฮะแต่คราวนี้ครับปัญหาเกิดขึ้นจากการใช้งานหลายๆ ครั้งฮะมือลั่นครับคุณผู้ชมฮะเผลอไปลบฮะเผลอไปลบครับจริงๆมันลบไม่ได้หรอกมันมีแค่คำว่าไม่แสดงฮะเผลอไปกดตรงนี้ไปป๊าบเข้าใจผิดว่าเป็นอย่างอื่นนะฮะย้ำไปทีไม่แสดงปรากฏว่า keep memo หายไปจากชีวิตครับค้นหาที่ไหนก็ไม่เจอฮะในเพื่อนก็ไม่มีในกลุ่มก็ไม่มีรายการโปรดอะไรยังไงก็ไม่มีสักอย่างเลยฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไปอยู่ที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ มาอยู่ตรงนี้ฮะในการจะเอา keep memo กลับมาที่หน้าหลักเราอีกครั้งฮะในหน้าห้องแชทเราอีกครั้งครับคุณผู้ชมมาคลิกที่คำตรงหน้าหลักตรงนี้นั่นแหละฮะที่มันอยู่ตรงนี้แหละคลิกดูนะครับจากนั้นฮะคุณผู้ชมมาคลิกตรงที่เครื่องหมายฟันเฟืองมุมขวาด้านบนตรงนี้ครับเมื่อแตะเข้าไปจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาที่คำว่าแชทตรงนี้ฮะแชทตรงนี้ปั๊บนะครับแตะเข้าไปที่คำว่าแชทฮะจากนั้นเลื่อนขึ้นมาฮะเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาฮะเลื่อนขึ้นมาฮะจนกระทั่งคุณผู้ชมจะเจอในตัวสุดท้ายที่เขียนว่าห้องแชทที่ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยแตะเข้าไปครับผมจากนั้นจะเจอเจ้าคำว่า keep memo ที่เราเผลอลบมันออกไปหรือว่าไม่แสดงมันเมื่อสักครู่นี้ครับมาคลิกที่คำว่าแก้ไขตรงนี้ฮะแตะโชะเข้าไปที่คำว่าแก้ไขจากนั้นมาเลือกคำว่าเลิกซ่อนห้องแชทครับเพราะห้องแชทของ keep memo ไม่สามารถลบได้ฮะทำได้อย่างเดียวคือทำการ ซ่อนไว้เท่านั้นครับเมื่อเราแตะคำว่าเลิกซ่อนห้องแชทมันก็จะหายไปจากหน้าในส่วนของห้องแชทที่ซ่อนและมันก็กลับไปอยู่ในที่เดิมที่ที่มันควรจะอยู่ก็คือในห้องแชทตรงนี้นั่นเองครับกลับมาอยู่เหมือนเดิมนะฮะหากคุณผู้ชมปักหมุดไว้มันก็จะอยู่ในส่วนของการปักหมุดไว้เช่นเดิมครับแต่หากไม่ได้ปักหมุดไว้มันก็จะมาอยู่ในห้องแชทเนี่ยแหละที่มันก็จะเกะกะเกะกะอยู่แถวๆนี้นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะซ่อนหรือเก็บอะไรไว้ตรงนี้ก็ได้ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ